สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาจีนกันเรื่องซื้อของค่ะ ซึ่งซื้อของในภาษาจีนก็คือ 购物 购物 แปลว่าซื้อของหรืออีกคำหนึ่งที่ง่ายๆนะคะก็คือ买东西买东西买แปลว่าซื้อ东西แปลว่าของนะคะ รวมกัน买东西ก็แปลว่าซื้อของค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ประโยคที่1นะคะ您想买什么您想买什么แปลว่าคุณต้องการซื้ออะไร您ก็แปลว่าคุณหรือว่าแปลว่าท่าน เสียงก็คืออยากหรือว่าต้องการนะคะหมายแปลว่าซื้อ什么แปลว่าอะไร รวมกันนะคะ ประโยค您想买什么ก็แปลว่าคุณต้องการซื้ออะไร ประโยคที่2您要什么您要什么แปลว่าคุณต้องการอะไร您ก็คือคุณ要แปลว่าต้องการ什么แปลว่าอะไร รวมกัน您要什么แปลว่าคุณต้องการอะไร ประโยคที่3怎么卖怎么卖แปลว่าขายยังไง怎么แปลว่าอย่างไรหรือว่ายังไง卖แปลว่าขายค่ะ怎么卖แปลว่าขายยังไง ประโยคที่4这个怎么卖这个怎么卖แปลว่าอันนี้ขายอย่างไร这个แปลว่าอันนี้怎么แปลว่าอย่างไร卖แปลว่าขาย รวมกันนะคะ这个怎么卖ก็แปลว่าอันนี้ขายอย่างไร ประโยคที่5老板老板娘这个多少钱老板老板娘这个多少钱แปลว่าพ่อค้าหรือแม่ค้า อันนี้ขายเท่าไหร่คะ老板ก็แปลว่าพ่อค้าหรือว่าเถ้าแก่นะคะ老板娘ก็คือแม่ค้าหรือว่าเถ้าแก่เนี้ย这个แปลว่าอันนี้多少钱แปลว่าขายเท่าไหร่多少钱多少ก็แปลว่าเท่าไหร่钱ตัวของ钱แปลว่าเงินนะคะ แต่อยู่ในประโยค多少钱ก็แปลว่าขายเท่าไหร่หรือว่าราคาเท่าไหร่ ประโยคที่6ค่ะ一斤多少钱一斤多少钱แปลว่าครึ่งกิโลกรัมราคาเท่าไหร่一斤ก็คือ 0.5 กิโลกรัมหรือว่าครึ่งกิโลนั่นเอง多少钱ก็แปลว่าราคาเท่าไหร่ ประโยคที่7一公斤多少钱一公斤多少钱แปลว่า1กิโลกรัมราคาเท่าไหร่公斤แปลว่ากิโลกรัม一公斤ก็คือ1กิโลกรัม多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่ 8一公斤60泰铢一公斤60泰铢แปลว่า 1 กิโลกรัม 60 บาท 一公斤ก็คือ 1 กิโลกรัมค่ะ 六十ก็คือ 60 ไทจูก็คือเป็นหน่วยเงินบาทของไทยนะคะ一公斤60泰铢ก็คือ 1 กิโลกรัม 60 บาท 9您好请随便看看您好请随便看看แปลว่าสวัสดีค่ะ เชิญดูตามสบาย您好ก็คือสวัสดีนะคะ请ก็แปลว่าเชิญ随便ก็แปลว่าตามสบายค่ะ看看แปลว่าดูค่ะ ก็คือ您好请随便看看ก็คือสวัสดีค่ะ เชิญดูตามสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำพูดที่พนักงานของร้านนะคะ พูดกับลูกค้าค่ะ ว่าให้เชิญดูตามสบายได้เลย ประโยคที่ 10给我看看那个行吗给我看看那个行吗แปลว่าขอดูอันนั้นได้ไหม看ก็แปลว่าดูนะคะ那个ก็แปลว่าอันนั้น行吗ก็แปลว่าได้ไหม รวมกัน给我看看那个行吗ก็คือ ขอดูอันนั้นได้ไหม ประโยคที่ 11让我先看看让我先看看แปลว่าขอฉันดูก่อน 先ก็คือก่อนนะคะ看看ก็คือดู 12有没有จุดจุดจุด有没有จุดจุดจุดแปลว่ามีจุดจุดจุดไหมคะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนะคะ有没有红色裙子有没有红色裙子แปลว่ามีกระโปรงสีแดงไหมคะ红色ก็แปลว่าสีแดง裙子ก็แปลว่ากระโปรงนะคะ เวลาเราอยากจะถามว่ามีจุดๆๆไหม เราก็สามารถถามได้ว่า有没有จุดๆๆนะคะ 13我拿给您看我拿给您看แปลว่าฉันหยิบให้ดูค่ะ หนาก็แปลว่าหยิบนะคะ ประโยคที่ 14 ค่ะ多少钱一件多少钱一件แปลว่า ตัวละเท่าไหร่多少钱ก็คือเท่าไหร่หรือว่าราคาเท่าไหร่นะคะเจียนเป็นลักษณะนามของเสื้อผ้าค่ะ ในประโยคนี้ก็คือเป็นการถามว่าเสื้อผ้าราคาตัวละเท่าไหร่นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ T 恤多少钱一件 T 恤多少钱一件แปลว่าเสื้อยืดตัวละเท่าไหร่ T 恤ก็คือเสื้อยืดนะคะ เสื้อ T-shirt นั่นเอง多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่一件ก็คือ件เป็นลักษณะนามของเสื้อนั่นเองนะคะ一件ก็คือตัวละ ในประโยคนี้ก็คือ T 恤多少钱一件ก็คือเสื้อยืดตัวละเท่าไหร่ 15จุดจุดจุด多少钱一双จุดจุดจุด多少钱一双แปลว่าคู่ละเท่าไหร่多少钱ก็คือราคานะคะ一双双ก็คือเป็นคู่นั่นเอง一双ก็คือ1คู่นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ耐克鞋子多少钱一双耐克鞋子多少钱一双แปลว่ารองเท้าไนกี้คู่ละเท่าไหร่ 耐克ก็เป็นชื่อยี่ห้อนะคะ ก็คือไนกี้鞋子ก็คือรองเท้า多少钱ก็คือราคาเท่าไหร่一双ก็คือคู่ละ双นะคะ เป็นลักษณะนามของรองเท้าที่เป็นคู่นะคะ耐克鞋子多少钱一双ก็คือรองเท้าไนกี้คู่ละเท่าไหร่ 16特价是199铢特价是199铢แปลว่าราคาพิเศษ199บาท特价นะคะ特มาจาก特别ที่แปลว่าพิเศษเจียก็คือเจียเก๋อที่แปลว่าราคาค่ะ รวมกันนะคะ特价ก็คือราคาพิเศษนั่นเอง 17ค่ะ可以试试吗可以试试吗แปลว่าขอลองได้ไหมซื่อก็แปลว่าลองค่ะ หรือเราจะบอกว่า可以试吗หรือว่าเราจะพูดว่า可以试试吗ก็แปลว่าขอลองได้ไหม 18随便挑随便挑แปลว่าเลือกตามสบาย随便ก็คือตามสบายค่ะเที่ยวก็แปลว่าเลือก随便挑ก็คือเลือกได้ตามสบาย อันนี้ก็จะเป็นคำที่พนักงานพูดกับลูกค้านะคะ 19จุดจุดจุด还有没有จุดจุดจุด还有没有แปลว่ายังมีอีกหรือไม่ ในที่นี้ก็คือเราอยากจะรู้ว่ายังมีอะไรอีกไหม เราก็สามารถใส่สิ่งนั้นไว้ข้างหน้านะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ红色玫瑰花还有没有红色玫瑰花还有没有แปลว่าดอกกุหลาบสีแดงยังมีอีกหรือไม่红色ก็แปลว่าสีแดงนะคะ玫瑰花ก็แปลว่าดอกกุหลาบค่ะ还有没有ก็คือยังมีอีกหรือไม่有แปลว่ามีนะคะ ประโยคที่20有没有更好些的有没有更好些的แปลว่ามีดีกว่านี้ไหม更好ก็คือดีกว่านี้นะคะ ในกรณีนี้ที่เราจะใช้ได้ก็คือพนักงานอาจจะให้ของเราแต่เรารู้สึกไม่พอใจหรือว่าคิดว่าสิ่งนี้มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็สามารถถามพนักงานได้ว่า有没有更好些的ก็คือมีดีกว่านี้อีกไหม 21 ค่ะ จุดจุดจุด和จุดจุดจุด哪个更好些จุดจุดจุด和จุดจุดจุด哪个更好些แปลว่าจุดจุดจุดกับจุดจุดจุดอันไหนดีกว่ากัน和แปลว่ากับนะคะ哪个ก็คืออันไหน更好ก็คือดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยคเปรียบเทียบค่ะ ระหว่าง A กับ B อันไหนดีกว่ากัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ苹果和三星哪个更好些苹果和三星哪个更好些แปลว่าแอปเปิลกับซัมซุงอันไหนดีกว่ากัน苹果ก็คือแอปเปิลนะคะซันซิงก็คือยี่ห้อซัมซุง哪个更好些ก็แปลว่าอันไหนดีกว่ากันค่ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ A กับ B นะคะ แล้วก็ถามว่าอันไหนดีกว่ากัน 22我要这个我要这个แปลว่าฉันเอาอันนี้要ก็แปลว่าเอาหรือว่าต้องการ这个ก็คืออันนี้ 23价格很贵价格很贵แปลว่าราคาแพงมาก价格ก็คือราคา很ก็แปลว่ามาก贵ก็แปลว่าแพง价格很贵ก็คือราคาแพงมาก 24太贵了太贵了แปลว่าแพงเกินไป太ก็คือเกินไปนะคะ贵ก็คือแพง了ก็แปลว่าแล้วนะคะ太贵了ก็คือแพงเกินไป 25一点都不贵一点都不贵แปลว่าไม่แพงเลยสักนิด ในโครงสร้างประโยค一点都不นะคะ เราก็จะแปลว่าไม่จุดๆๆเลยสักนิด ในที่นี้ก็คือ一点都不贵ก็คือไม่แพงเลยสักนิด 26不贵啦不贵啦แปลว่าไม่แพงเลย กุ้ยก็คือแพงใช่ไหมคะ ลาเป็นคำลงท้ายเสียงค่ะ ก็จะไม่ได้มีความหมายพิเศษอะไร 27购物杀价购物杀价购物ก็แปลว่าซื้อของค่ะซาเจียก็คือต่อราคาซาตัวของมันเองแปลว่าค่านะคะ เจียก็คือเจียเกิดที่แปลว่าราคา รวมกัน购物杀价ก็คือซื้อของต่อราคา 28已经很便宜了已经很便宜了แปลว่าราคาถูกมากแล้ว已经จุดๆๆ了ก็แปลว่าแล้ว很ก็แปลว่ามากนะคะ便宜ก็แปลว่าราคาถูกรวมกัน已经很便宜了ก็แปลว่าราคาถูกมากแล้ว 29已经最便宜了已经最便宜了แปลว่าราคาถูกที่สุดแล้ว已经จุดๆๆเลยก็แปลว่าแล้วนะคะจุ้ยก็แปลว่าที่สุด便宜ก็แปลว่าราคาถูก รวมกัน已经最便宜了ก็คือราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คำนี้ก็จะเป็นคำที่พ่อค้าแม่ค้าบอกกับลูกค้าค่ะว่าราคาที่ให้นั้นเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้ว 30不能再便宜了不能再便宜了แปลว่าราคาลดลงกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว不能ก็คือไม่ได้นะคะ便宜ก็คือราคาถูกนั่นเอง 31便宜点儿行吗便宜点儿行吗แปลว่าถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม便宜ก็คือถูกหรือว่าราคาถูกนะคะ ในโครงสร้างประโยค adjective ตามด้วย一点儿ก็จะมีความหมายว่าจุดๆๆกว่านี้หน่อย ในที่นี้ก็คือ便宜点儿ก็แปลว่าถูกกว่านี้หน่อย行吗ก็แปลว่าได้ไหม 32能不能便宜点儿能不能便宜点儿แปลว่าถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม能不能นะคะใช้ในการถามว่าจุดๆๆได้ไหม ในตัวอย่างประโยคก็คือ能不能便宜点儿ก็แปลว่าถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม 33再减价吧再减价吧แปลว่าลดอีกหน่อยเถอะ减价ก็คือลดราคานะคะปะก็เป็นคำลงท้ายเสียงค่ะที่แปลว่าเถอะ 34可以算我便宜一点儿吗可以算我便宜一点儿吗แปลว่าคิดฉันราคาถูกหน่อยได้ไหมส่วนนะคะก็แปลว่าคิดหรือว่าคิดราคานั่นเอง 35能给我个折扣吗能给我个折扣吗แปลว่าให้ส่วนลดฉันหน่อยได้ไหม折扣ก็แปลว่าส่วนลด 36这些东西打特价吗这些东西打特价吗แปลว่าของเหล่านี้ลดราคาพิเศษไหม这些ก็คือแปลว่าเหล่านี้นะคะ东西ก็แปลว่าของหรือว่าสิ่งของ特价ก็คือราคาพิเศษ打特价ก็คือลดราคาพิเศษ 37这价钱可以商量吗这价钱可以商量吗แปลว่าราคานี้ยังคุยกันได้ไหม价钱ก็คือราคานะคะ可以ก็แปลว่าสามารถ商量商量ก็แปลว่าคุยกันหรือว่าปรึกษากัน 38可以算我จุดจุดจุด吗可以算我จุดจุดจุด吗แปลว่าคิดฉันจุดจุดจุดได้ไหม ก็คือเวลาเราอยากจะใส่ราคาเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ราคาลงไปตรงที่จุดจุดจุดค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ可以算我180铢吗可以算我180铢吗ก็แปลว่าคิดฉัน180 บาทได้ไหม 39你给个价吧你给个价吧แปลว่าคุณให้ราคามาสิเจียในที่นี้ก็คือเจียเก๋อนะคะ ที่แปลว่าราคา 40这是好品质这是好品质แปลว่าอันนี้เป็นของมีคุณภาพ好ก็แปลว่าดีนะคะ品质ก็แปลว่ามีคุณภาพค่ะ这是好品质ก็แปลว่าอันนี้เป็นของมีคุณภาพ วันนี้นะคะก็จบสำหรับ part ที่ 1 แล้วนะคะสำหรับการซื้อของค่ะ แล้วเรามาต่อกัน part ที่ 2 นะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมค่ะ谢谢大家观看视频แล้วพบกันค่ะ。